ไข่เจียวเจียวไข่กินกับส้มตำนะครับบัานบ้านอยู่กลางทุ่งนานะครับไขเ่เจียวเจียวอย่างนี้ครับอร่อยกินกับตำแตงนะตำแตงก็เป็นเซฟตเรียบร้อยแล้วพี่น้องยวไปกินข่าวนกันกับตาหน่อยครับ อืแกับครับผมแกับมากกับเขาเข้ากันแล้วแล้วเร้อพี่น้องถอดไข่ตำแตงครับผมกับเขาเศร้ามานี้ครับเชิญมาปรับัระทรรมน้ำกันครับสวัสดีครับพี่น้องนะน้ำแกบน้ำกัน เนี่ยจมมาบอลลังบอลลังโคกเนี่ยชมอ้ดูหัวเอาเดพี่น้องขอโทวจขอไฟน้ำมาเนี่ยจมมาบอลลังโคบอลลังในล่างเนาะหิวเขา มามามำมะแกงกอดไข่กอดไข่ไม oh. ่ไหม้หอมจับยูจ้าดูเงี้ยข้าวี่แขงเด่นพอดแปลว่าข้าวสารมะแขงลุบจนมาสอดไก่แล้วข้าสารมะแงมาแล้วยู่ ซันไปน้ำลงโต้ซับไปน้ำนี่นะแต่ยังเบา <S <S สวัสดีจ้าพโโี่น้องมี่ซับมืดจะคล้องเนี่ยนี่ซับมืดจะคล้องเราไม่ว่าผัวเนี่ยถ้าผัวใส่ซับตกแต่งมาจากพี่โนโ้องจ้บ ้มันแยงขาพีอย่างวะครบตุกมรถยกเว้นรถอร่อยขาดประแดยขาดประเดี๋ยวเลยตื่นอู้วาน นะกลับไปอย่างนี้ดูนี่นอะไรฟังใส่ไส่คือเอาว่ะเป็นเด็กเอาไงเขาเกิดบ้า,บาเขาแตกบ้าแต่างานมันซุ่มเนี่ยขเขาต้องเอาเขาก็แตกอจริงนะ có tắm nước càng se Hết rồi Đầy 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 đầy. À, làm, làm ừ. <laughs> Ủa, khai vô ừ. này Thôi. Nè. เอา. việc đi. Ừ. khay à? Ừ. chọn này Cảm ông người ạ người nè Bỏ khay cho quán khay nó Rồi lại rồi Còn lại một quân mà thảm luôn Còn lại quân mà thảm hạ Hết này này là quân thảm hạ thì Cái lặng hết này này Điều ngang quân ngang, lạc kim lại, này tham Cái tham nữa, kín quá tham hảnh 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 ăn hảnh kín hảnh kín hảnh hảnh nữa ừ. Ôi ơi. mặc mực hoàng gửi bây giờ dẻo người tạo được ui mọi người Ừ. đáng niệm mùng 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 nhau. mùng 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 đưa. mùng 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 đưa. <laughs> เยน้ำแข็งเนี่ยหายเห็ดเด้เอตามกเตีงเออออยงก็ตงแตำใเออคอยตำกุญแจโอ้ยนี่ไง่ะเสื้อแห้งแล้วม่มไม่เจ็บให้ออมันฉันตันเลยซากรือบ่าบอกว่าคนใบคน่ามันเปียกแล้วบอ่า,ามาตากนะ เชี่ยแห้งแล้วพ่อทำไมไม่เก็บให้เออเดี๋ยวพ่อจะเก็บอยู่นั่นลุงส่องลรงเรื่องไม่อยากเหยพอ่อจำเนี่ยาะนั่นคาวะเอาเกินเอาเกินงบเยอเกินง,งบเท่าบาทหาบาทห้าบาทเขียนว่า,าให้เพื่อนเอาลวด mà ở phái cảm thì em đi má sám lọt chứ hả hay luôn nhà kìm chứ Ủa, tôi chỉ hàng, gì nhỉ? <laughs> hả? Thân đầu Chưa ừ. có nhanh, chim mất, có đi, gì ừ. nhanh cắp น้ำาม่กคุณน่ะมาเอาสามรอบคุณท่านซถ้ามืออมาเอาสองรอบรอบละสิบบาทมือนั้นบ่ได้เอาเงินมัดให้ยมือนี้ก็บ่ได้เอามัดให้ยที่บอกเง,งินมัดให้แล้วเ,ออเพราะว่าบ่เออเพราาะว่เพิ่นบ่ฮู้แหมว่าเงินไปไ่ผู้ใดเอาซื้อขนมเพิ่นเอาซื้อขนมหรือย,อยังไงย้ายมาไปร้านค้าบ่มีเงินแล้ว เห็นตะไคอยมัดแต่ว่างเงินต้องมัดดอก็เลยบ่กพอมัดแล้วเอาไปฝากย้ายไว้ย้ายว่ามาซื้อมาเอาขนมเห็นตะไคอยมัดเงินอยู่เดียวจะวาบโมีเงินั่นแต่ว่าเด็กน้อยแก่นี่ก็ต้องมัดเอาไปฝากไว้รถเดี๋ยวย่ายจับตามเองนั่งมือกับโบถึงนั่งมือกับกินสิบห้าบาทมีมือนั่นละกินมี่เน่ยเสียบก็เกินงูเกินไฟ เปพี่นไฟเป็นหมักเลยอ้ยไปก่อนจ้าไกา่ปอกทอดให้ลูกเลยวะไปยังนี่ไกป่ปอกไก่ปอกบะหมี่